สบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง อยากเลยเด้อนี่เด้อสี
บ้านนี้กินของเซฟ
ผมก็พ่ออีกแล้วเนาะพี่น้อง
ร่วมก่อนหมู่อยู่ได้เหรอ
เซฟกระเซฟเก็บเซฟขาดของเซฟขาดเอาไปแล้วบ้านนี้เจอของแม่หนูนาพ่อแม่พี่น้อง
ของแม่นูนาว่าสัน
ต่อด้วยตำพี่น้องตำหมี่พี่น้องเอ้ย
ตายโลดบ่ได้ไปทางไหนดอกพ่อแม่พี่น้องห้า
ต่อด้วยตำมี
ให้เขาเจ้าว่าวเนาะข่อยกินก่อนข่อยนี่
กำลังปากห้าลังโป ปากห้าลังโปใส่กับกระเซฟขาดมาผัดต้นไม้อีกแหละลูกบ่ได้แล้วพ่อแม่พี่น้องบาดนี้
นั่งอยู่หมองเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย
นั่งอยู่บนเก่าอีกแล้วบาดนี้มีปีนขางอยู่ชู คันวันนั้นน่ะก็บ่บอกลายแย่ห่าง
ลุยพี่น้องลุยเลย
ป้าเขาเหียเป็นเซ
ขออนุมัติใส่ขออนุมัติใส่โอ้ยว้าวพี่น้องค่ะขออนุมัติ
ขออนุญาตใส่มือพี่น้อง ขออนุญาตโอ้ย
ว้าวชอบเกลือยังมาตื่นอยู่พี่น้อง ตื่นเต้นจะได้กินตามพี่น้อง
นะ สงสัยสิให้แม่โนน่าว่าไปก่อนพ่อแม่พี่น้องเอานะพวกขาสิลุยก่อน
ลุยก่อนเข้ามาเนี่ยนะให้แม่นูนาว่าวซะก่อนเด้อ
ของเมนูหน้าหัวไปผู้เดียวเหอะ ข่อยกินเดี๋ยวซองคำเลยนะข่อย
สองเถื่อยังมาตื่นอยู่เนาะ
เชฟขาดคอลุยก่อน
โอ้ ยแม่นซาดบ่เว้าดอกพี่น้องเอ้ย เว้าเถื่อที่สามนี่ยังไม่ได้กินอยู่อ้าวขออนุญาตใส่มือพี่น้องเอ้ยบ่มีอัน มีแต่ผู้ยาวๆตำกันอีกพี่น้องกินสองละบ่าวก่อน
เจอศอก
ตามสุดท้ายห้ามตับอิด
ปาโต้
คุณนี่ไปเข้ามากยัง
ผู้นี้เป็นยังคักๆพ่อแม่พี่น้อง
คำแรกพี่น้อง คำแรก
หายเพิ่นเฮ็ดรถ
แล้วละบ่าวสดช่องบวงนี่แล้วเราได้นี่ อย่าให้กินสรุป
พวกงัวน้อยก็มาเฮ็ดหยังเต็มอยู่ในกล่อง
คือบ่เพชรพี่น้องเอาอีกมันก็รอ
ผมขอย่อมแล้วพ่อแม่พี่น้อง หมักล้อย่อม หมักล้อคือหมักพริก
ลูกข่อยก็จนเกาหู
เพชรแห้ง คุณโซ่เรื่องไหมาแมว
เบิ่งลูกมันสิย่อย มันสิย่อยมันสิย่อยกับตาลูก
หน้าตาก็จะเป็นจังซี่แล้วพ่อแม่พี่น้องเด้อ
ใส่ลูกซีดน้ำลูกพี่น้อง
ลูกศิษย์ปักบุ้ง
หีบแล้วได้แบบนี้ เจอหมักเพชรเข้าไปช่องหน่วยหีบเลย
คุณน้อยจะแพงกับคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคุณน่ะ
เมาหมากกระทิน
เมาหมากกะทินกับเขาเม็ดหนึ่งจับ
เป็นได้ลูก ถอยแล้วบ่
ถอยแล้วพ่อแม่พี่น้องยอมแพ้แล้วไปแล้วบาทนึง
ไปแล้วไปแล้ว
ยอมแพ้แล้ว
แกงหัวลึกๆอีกแกงหัวลึก
ไปแล้ว สู้บ่ได้ เพิ่นว่าสู้พ่อใหญ่จานบ่ได้ว่าซั่น อาดโต เอาหนาม จูดจาดกับพี่น้องเอ้ย
เขาตูดเขาอย่างเดียวค่ะ
รสนัด
อยู่เที่ยงหอยเที่ยงหน้าที่เก่าพี่น้องเมื่อนี้
โทษต้องพ่อแม่พี่น้อง จูดใส่ภูเขาเรียบร้อยจริงว่ะนี่แต่บักพริกก็หลอดอยู่
เผ็ดแท้
บ่เบาเนาะ
มันชุบขี้หมก
จำกับบริจำค่ะอันหัวผักเทียมทำได้
ใส่ใบ
ใส่ใบมัน พวงเขาน้อยเพิ่นก็บอกเบิดจะเชื่อพี่น้องเอ้ย มันว่าแหนนครับ
เนี่ยถูกคาเหตุหายพ่อแม่พี่น้อง สุดยอด อันนี้นำ บ่แม่นกองข้าวน้อยครับพอคาแม่ดอกอันนี้กองข้าวน้อยหักแม่ ฮะ ถึกตีนเพิ่นนี่บาดพ่อแม่พี่น้องไว้เตะบ่ขามาเลย ว่าจังไดเนาะ ห่วย ยังสิบุยลุยอยู่บ่เฮ้ย
ตีนหัน ครับ
ว่าจังได อยากเอายังพอเฒ่าบาดนี่ ว้าย พอเฒ่าแซ่บหลาย ห่อนลงพ่อแม่พี่น้อง
เตียงรุดลงเลยไปสิเฮ็ดได้เนาะ
ยังรุดลงอีกนะโว้
ห่อนลงห่อนลง คำเข่าเอ๋ได้พ่อแม่พี่น้องไอ้บาทเนี่ย โอ้ยมันถือบักพริกพ่อแม่พี่น้องสิดอยู่ปับปับอยู่เว้ยมันถือบักพริกเพชรแห้งล่ะ
ตำม่าม้ากินกับข้าวเหนียวพี่น้อง เบิ่ง
มาดูดิ
แล้วมาไปหลุดทำยังไง
หมอว่าไว้มาดูทำไง
เอือจนย่อยผมเนาะย่อยลงปับปับ อุ้ยเบิดละบาดนะ
เบิ่งหือ
ง่ายตื่นเฮ้ย บัวทายครับเซฟขาดพอไปพี่น้องบัวทาย ตื่นเซฟขาดเพื่อเอามาใกล้พูด เหือล้วนๆได้พ่อแม่พี่น้องบ่แม่นเอาน้ำมาอาบได้
เอาเลยได้หมดเลย หมดเลย
เฮ้ยมาอีกแล้ว
กลัวเมื่อวาน
เซ็ตผักบ่อนอยู่ในหลืบในแจ้กับบ่ได้ยั่ง
เกี่ยวออกไปพี่น้องเอ้ย
เขี่ยหา
บ่ให้
บ่ให้ยั่งพ่อแม่พี่น้อง เป็นงานเป็นลมเป็นกินสู่ตายบัดนี่ คำคมเด้อพ่อแม่พี่น้องเป็นงานเป็นลมเป็นกินสู่ตายปกติกับดูอยู่หน่อยนึง แต่ก็ดูบ่หลาย แต่บ้านทำเมืองเพิ่น
เอาหน่อยหนึ่ง
เด้อ ฮัดโอ้ เพื่อจะได้ปิดเด้อพ่อแม่พี่น้อง หมดแล้ว
โอ้ยงัวน้อยมันมาหยอก
กินสองคน กับเซฟขาด จะได้เซ็ต
เกี่ยงอ่อนหลอด แล้วจะตอนหมักพริก เบิ้งมันเป็นอะไรถ้าสิกินตอนหมักพริกมันคืออะไรแท้พี่น้อง
เมนูหน้าเห็ดอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง
หมักพริกเลย
จุดลำไส้
ยัง
จัดกลับไป
เห็นยังบ่
ผู้ขาพอแล้ว
เห็นบ่ เห็นบ่เห็นยังบ่
บริเพศได้บ่พริกอะ
หมอไปเบิ่งงัวน้อย
มันน่าบ่เพชรผมไหมเนาะ ผู้ขาน่าจะเพชรบ่เพชรเบิ่งสีหน้าลายตา
น้อยบ่ ไหน
ทำซองพี่น้อง บ่แม่นว่าค่ายได้พี่น้องอื่น
ยังอ่ะนะ ยังอ่ะนะ
บ่ได้ยัง
จางสิ
เป็นไงน้องสาวโสดเฮาว่าจังได๋น้องสาวโสดเฮายอมบ่ยอมแพ้บ่
ยอมนะมีแต่ตอนมาพริก
เออ
<laughs> ขอยอมแม่หนูนาแล้วพี่น้อง
ยอมแล้ว
น้องชอบมันชอบแม่งง่าย
ขอยอมแม่หนูนาก่อนนี่
ผู้ขาโดนสองกอกพ่อแม่พี่น้องไปก็บ่จักเป็น
มาเบิ่งอีกนี่มาเบิ่งนี่
แม่อยากเอาแม่ไปเบิ่ง
เบิ่งยังลูกเบิ่งยัง งัวงัวน้อยโอ้บ่ทำให้งัวน้อย
เออ
หวยแม่หนูนาบ่เอาบ่สามมิดนี่
สมมาปลาควนได้พ่อแม่พี่น้องบาทนี่ จบ
ยังเบื่อ
เกลี้ยงอ้อยต่อย
ง่วงมาง่วงมา
แซ่บบ่แซ่บ แล้วแต่พ่อแม่สิพิจารณาว่าเป็นแบบใดผู้ขาเนี่ยก็เหือแตกเหือแตน จนบ่ได้ลุก โอ้เหือยอดปับปับ ตัวจริงพ่อแม่พี่น้องตัวจริงเสียงจริง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งไม่เห็นแล้วเด่น
ได้เจ้าหน้าที่เลยเนาะบาทเลยเนาะ
โอเคแล้ว
ใกล้แล้วบ่
เอองัวน้อยเบิ่ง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 เราไปจับเอาบันเด้อ
อ๋อ
จับงัวน้อยนะจับโลดไปไว้
ยังอยู่พ่อแม่พี่น้อง บาดนี้ยังไปจับง้อมาขวบ <laughs> ตั้งลูกชายอย่าให้จับง้อมาขวบ
ลูกไส้ ลูกไส้อยากให้จับงัวมาขัวบ่บาดีเอาแล้ว
<laughs>
แนวไหนลูก ฮะ โอ้ยแม่ก็เลยสิเอามันได้ลูกอ่ะ
นะ เอามึงดู
ลงไปเอาลงไปเอาเอง
ไปไปไป ไปสิพาไปเอาไป
ลงไปเอาเอง
ไป
มาพี่กูพาไปเอามา
ไปอยู่น้ำพ่อใหญ่ไปให้พ่อใหญ่พาไปเอาไป
มาไว้
ได้แล้ว
นี่ก็คือสิสมมาพักควรเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ไปเอามันไป จับมันไปลุกลุกไปเอามันลุกไป
กินอยู่กับเบิด
เบิดพี่น้องเอ้ยเลือดแต่
เอามัน
ตัวนั้นตำมังหงกับเซ็ต
กระโต
ตำมันมีกะตำกระปุ่นตำใหม่
ตำมีกับเซ็ต ตำม่าม้า
มาม่ากะเซ็ตอันนี้คือพ่อแม่ ซีมือแม่นูนาก็มาถึงนี่ก็คือสิสมมีจมควร พ่อแม่ตินพี่น้องกดไลค์กดแชร์ของแม่นูนาเนาะพ่อแม่พี่น้องซื้อได้ได้แหละ
เมนูนา
แม่นูนา
โดย
โดยแม่นูนาก็กด ไลค์กดแชร์เบิ่งกันว่า
ฝากเนาะพี่น้องเนาะ
โดย ได้
ผู้ใดเขามาเบิ่งเขามาชมก็ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เมนูนาเด้อพี่น้องเด้อ
โดย ทางใดที่มันบ่ถือเบิ่งมันบ่เหมาะสมก็ขอโทษนำญาติพี่น้องหรือพ่อแม่ ลุงป้าอาวอาเนาะที่มาเบิ่งคลิปแม่หนูนาถ้าว่าผู้ใดเห็น มันบ่ถือมันบ่เหมาะสม แล้วว่าบางเทื่อคันมันเหมาะสมเบิ่งเป็นตาน่ะก็ให้กำลังใจพวกแม่หนูนาแล้วก็ผู้ข้าก็เป็น ระบาวเพิ่นพ่อแม่พี่น้องก็ไปๆมาๆคือกันนั่นแหละมาหาสู่ ดูโอ้ยบ่ดีเหืออีกแล้ว
ฮะอะไรเหือย่อย
เหือย่อยปรับพ่อแม่พี่น้อง แล้วว่าระยะห่างให้พ่อแม่พี่น้องผู้เห็นผู้เบิ่งมื้อนี้ก็ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่มีมีแต่ความสุขความเจริญด้วยทรัพย์สินเงินคำปราศจากโรคภัยไข้เจ็บผู้ เจ็บเป็นเอ็นอุ่นผูุ้มีแต่
สาธุสาธ
เจ็บเป็นเอ็นอุ่นหรือว่าเป็นมะลอกกอกแกกก็ขอให้หาย
มันเราก็แกก
โดยมะลอกกอกแกกก็คือว่าเป็นนอนแอดบ้านเฮาเพิ่นเป็นนะเจ้าน่ะเจ็บท้องเจ้าน่ะเจ็บไส้เจ็บหูเจ็บหูเจ็บตาเจ็บมือเจ็บตีนเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ให้ช่วงให้เศร้าให้หาย ให้ช่วงให้เศร้าเบิดสุขุสุคนมีแต่ความสุขความเจริญเห็นมื้อนี้ก็ให้แซ่บๆนำกันเห็นผู้ขากินก็ให้กินเด้อผู้บ่กินข้าวกินน้ำก็ให้กิน
อืม
ให้กินคือพวกผู้ขานี่อิ่มน้ำสำราญนำกันให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนสมาทั้งนี้ก็สมมีสุมาพระควรแล้วก็สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพี่น้องที่เขามาเบิ่งมาส้มจกแมนูนาเนาะ
โดย
ขอขอบใจเด้อขอขอบใจหลวงหนาเด้อสบายด
สบายีดี